สวัสดีค่ะ รายการค้านี้เป็นการทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าค่ะ วันที่ เจ็ด มกราคม จัดทำใบเสนอราคาสินค้าให้กับบริษัท Happy Ice Cream จำกัด โดยเสนอราคาสินค้า เครื่องอบจานตั้งโต๊ะ หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ ห้าพัน บาท กระติกน้ำร้อนดิจิตอลขนาด สองจุดห้า ลิตร สอง เครื่อง เครื่องละ สองพันห้าร้อย บาท และเตาอบไฟฟ้า สอง เครื่อง เครื่องละ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เข้ามาที่ SmartBiz สามหกหก นะคะ คลิกเลือกแท็บ Order to Cash ค่ะ คลิกเลือกรายการทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าค่ะ จากนั้นคลิกที่บวกเพิ่มนะคะ จะขึ้นหน้าต่างให้เรากรอกรายละเอียดค่ะ วันที่เอกสารให้เปลี่ยนเป็นวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ คลิกตกลงค่ะ รหัสลูกค้า คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเลือก ซี ศูนย์ หนึ่ง ชื่อลูกค้า บริษัท Happy Ice Cream นะคะ Credit Term ไม่ระบุค่ะ ลงมาที่ช่องรายการสินค้าด้านล่างนะคะ สินค้ารายการที่หนึ่ง รหัสสินค้าให้คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเลือก จี หนึ่ง ค่ะ ชื่อสินค้าคือ เครื่องอบจานตั้งโต๊ะ จำนวน หนึ่ง เครื่อง ราคาต่อหน่วยคือ ห้าพัน บาทค่ะ จากนั้นคลิกที่เพิ่มรายการ เราจะเพิ่มสินค้ารายการที่สอง คลิกเลือก จี สอง ค่ะ ชื่อสินค้า กระติกน้ำร้อนดิจิตอลขนาด สองจุดห้า ลิตร จำนวน สอง เครื่องค่ะ ราคาต่อหน่วยคือ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ จากนั้นคลิกที่เพิ่มรายการค่ะ เราจะเพิ่มรายการสินค้ารายการที่สามนะคะ คลิกเลือก จี สี่ ค่ะ คือเตาอบไฟฟ้าจำนวน สอง เครื่องนะคะ ราคาต่อหน่วยก็คือ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามหมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้รายการสินค้าครบแล้วนะคะ รวมเป็นเงิน แปดหมื่น บาทนะคะ คือยอดก่อนแวตค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าพันหกร้อย บาท ยอดที่ต้องชำระก็คือ แปดหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะคะ เมื่อเรากรอกรายละเอียดครบแล้ว ให้คลิกที่บันทึกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าของเลขที่เอกสารที่เราเพิ่งจะได้ทำไปก็คือใบเสนอราคาให้ลูกค้านะคะ ชื่อลูกค้าก็คือ Happy Ice Cream จำกัดค่ะ ยอดเงิน แปดหมื่นห้าพันหกร้อย บาท สถานะคือกำลังดำเนินการค่ะ